สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าจะพามาซื้อเหรียญ แบบ Market นะคะ หรือว่าแบบซื้อทันทีนะ ในแอป OKEX ค่ะ เริ่มต้นก็เข้ามาที่หน้าจอหลักของแอป OKEX นะคะ แล้วกดไปที่ Spot ค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นกราฟนะคะ บี ที ซี ยู เอส ดี ที หรือว่า Bitcoin นะ จากนั้นนะคะก็ให้ตรวจสอบให้ดีว่าอันนี้คือเหรียญที่เราจะซื้อแน่นอนแล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ป้าจะสาธิต โดยใช้เหรียญ บี ที ซี หรือ Bitcoin นี้เลยนะคะ งั้นเราก็ตรวจสอบถูกต้องแล้วเนาะ โอเค เราก็ มาที่คำสั่ง limit นะคะ เห็นในกรอบสีแดงนี้นะคะ มันจะขึ้นอัตโนมัติค่ะ ว่าคำสั่ง limit ให้เรากดลงไป ในคำสั่ง limit นี้นะคะ จากนั้นหน้าจอจะเด้งขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ คือมีคำสั่ง limit คำสั่ง limit ขั้นสูง คำสั่งซื้อขายทันที คำสั่ง stop คำสั่ง trigger นะคะ แล้วก็คำว่า cancel ด้านล่างนะคะ อ่า ไม่ต้องสนใจตัวอื่น เพราะว่า คลิปนี้นะคะ ป้าจะสาธิต คำสั่ง คำสั่งซื้อขายทันทีหรือ Market นะคะ เราก็กดไปที่คำสั่ง ซื้อขายทันทีค่ะ กดเลยค่ะ อ่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ ก็ มันจะขึ้นแบบนี้ตามในกรอบสีแดงนะคะ ขึ้นว่าคำสั่งซื้อขายทันทีถูกต้องแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เรา สังเกตนะคะ มันจะขึ้นว่า คำสั่งนี้มันจะเป็นราคาเหมา ดังนั้นเราจะพิมพ์ราคาลงไปไม่ได้นะคะ เรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือใส่จำนวน ยู เอส ดี ที ที่เราจะลงทุนลงไปค่ะ อ่า พิมพ์ลงไปเลยนะคะ พิมพ์เสร็จแล้วตรวจสอบให้ถูกต้องว่าเราใส่จำนวนทุน ยู เอส ดี ที ที่จะลงทุนจำนวนเท่าไหร่ถูกต้องแล้ว ก็กด ต้องตรวจดีๆนะคะ เพราะว่ากดปั๊บมันจะซื้อให้ทันทีนะคะ แล้วก็กดซื้อ B บี ที ซี นะคะ ในปุ่มเขียวๆตรงนี้นะคะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ คำสั่งมันจะไปทันไปทันทีเลยนะคะ แล้วก็ อาจจะไม่มีแม้กระทั่ง Open Order ข้างล่างตรงนี้นะคะ อาจจะไม่มี Order Pending ไว้ให้ด้วยซ้ำนะคะ เนี่ยค่ะ คือกดซื้อแล้วมันก็อาจจะเด้งเข้ากระเป๋าไปเลยนะคะ หรืออาจจะ pending ไว้ข้างล่างแป๊บหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเนี่ย มันมีคนเข้ามาซื้อ แย่งซื้อกันเยอะหรือเปล่านะคะ แล้วก็เตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการสั่งซื้อเหรียญโดยใช้คำสั่งซื้อขายทันทีหรือ Market เนี่ย ถ้าในกรณีที่ตลาดผันผวนสูงๆเนี่ยไม่ควรซื้อวิธีนี้นะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้ราคาที่แพงมหันต์เลยนะคะ แบบแพงกว่าปกติไป ห้า เท่า สิบ เท่าก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นราคาเหมาราคาซื้อขายทันที มันจะเน้นให้ได้เหรียญนะคะ มันมันจะไม่สนใจราคา มันทำตามคำสั่งของเรานั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อความปลอดภัยนะคะ ราคาไม่โดดมากก็แนะนำว่าให้ใช้คำสั่งลิมิตเหมือนในคลิปที่แล้วที่ป้าสาธิตนะคะ แล้วก็เพิ่มราคาเอานะคะ อันนั้นจะปลอดภัยกว่าค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุน มีอะไรดีๆก็จะเอามาบอกนะคะ มีประสบการณ์อะไรก็จะเอามาแชร์ เอามาให้ศึกษานะคะสำหรับแอป OKEX นี้เป็นแอปของต่างประเทศนะคะ กลต.ไทยยังไม่รับรองจึงมีความเสี่ยงสูงนะคะ ป้าก็เอ่อเอามาสาธิตนะ มาให้ดูเพื่อเป็นการศึกษานะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปลงทุนนะคะ ถ้าจะลงทุนก็ต้องลงทุนน้อยๆ บริหารความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าป้าก็ไม่ได้แนะนำนะคะ อันนี้ทำเพื่อการศึกษาแล้วก็ความบันเทิงนะคะ เอาละค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ